อ้าวทีนี้ทีนี้ตรงนี้นักเรียนต้องเขียนแล้วตรงนี้ไม่ต้องเขียนตรงนี้เขียนอันนี้ อ้าวนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเขียนหัวข้อไปแล้วนักเรียนก็ยกตัวอย่าง ดีไหมคะดีไหม นึกถึงตัวเองให้ได้ก่อน เราต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเรานะเพราะเราเป็นคนปฏิบัติ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยเอ๊ยากจนหรือร่ำรวย ถ้าเราใช้เงินวันละห้าสิบบาทเนี่ยพ่อแม่เดือดร้อนไหม เออเดือดร้อนแน่ๆเพราะฉะนั้นเราใช้แค่เพียง สิบบาทหรือยี่สิบบาทจะพอไหม เออพอเพราะเราไม่ได้เสียเงินค่าอาหารกลางวันไม่ได้เสียค่าขนมใช่ไหมเอ่ย แต่ถ้านักเรียนคนไหนที่ไม่ได้มีอาหารกลางวันรับประทานเด็กก็ต้องมีเงินเพิ่มเพราะนั้นยี่สิบบาทจะพอไหม ไม่พอ นะเพราะนั้นแต่ละคนความพอเพียงก็ก็ไม่เท่ากัน อ้าว เรียบร้อยหรือยัง ยัง ตอนนี้เข้าใจคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างคร่าวๆหรือยัง เข้าใจหรือยังคะ เข้าใจแล้วนะอย่างสมุดเนี่ยเด็กๆก็ต้องเขียนให้หมดหน้า หมดบรรทัด วันนี้เขียนไปสามบรรทัดขีดเส้นใต้เอาไว้ สัปดาห์หน้าหน้าเดิมที่ยังเหลืออยู่นั่นแหละ ก็ต้องเอากลับมาทำไมใหม่ เอามาเขียนอีกให้มันจบหน้า อ่ะทีนี้ลองดูนะเด็กๆทำได้หรือเปล่า เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้มีแต่อดออมประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยอย่างเดียวนะมีหลายอย่างเอาลองดูข้อที่หนึ่ง พร้อมยัง อ้าวพร้อมแล้ว ข้อที่หนึ่งอ่านพร้อมกัน มีความอดทนในการดำเนินชีวิตและมีความขยันหมั่นเพียร นักเรียนเบื่อโรงเรียนไหม เบื่อคุณครูไหม เบื่อต้องมานั่งเรียนไหม ถ้าเบื่อนักเรียนก็ต้องอดทน ถูกเปล่า ต้องอดทนนะ คุณครูก็ต้องอดทน นักเรียนก็ต้องอดทน แถมด้วยต้องมีความขยัน คุณครูให้อ่านหนังสือ ถ้าคนไม่อ่านแสดงว่าไม่ขยัน คนอ่านมาก็เป็นคนขยัน มันจะได้ประโยชน์พอเพียงตรงไหนล่ะ ถ้านักเรียนมีความอดทนตั้งใจ โอ้โห ง่วงมากเลย คุณครูก็พูดอะไรก็ไม่รู้จะหลับอยู่แล้วเนี่ย ตาแดงหมดแล้ว ลืมตาไม่ค่อยขึ้นแล้ว ต้องเอาไม้ขีดมาค้ำลูกตา ต้องหาไม้มาค้ำแล้ว นักเรียนต้องอดทน ต้องอดทนที่จะรู้ให้ได้ ถูกไหมเอ่ย แล้วต้องขยันด้วย ครูบอกว่าอ่านเด็กๆก็ต้องอ่าน ขยันคิด ขยันทำ นะ อันนี้คือเรื่องของความพอเพียง เพราะถ้านักเรียนขี้เกียจไม่อดทน ชีวิตปล่อยเลยตามเลย ตามันจะหลับก็ปล่อยให้มันหลับไป คุณครูบอกให้ขยันอ่านหนังสือก็ไม่อ่าน ความรู้นักเรียนจะมีไหม ไม่มี หมดเลยจบกันเลย ชั่วโมงหน้าก็ไม่รู้เรื่อง ชั่วโมงนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความพอเพียงจะมีไหม สิ่งที่สำคัญของความพอเพียงนักเรียนต้องมีความรู้ อย่าลืมตารางสีเหลืองข้างล่างที่มันหนุนอยู่ว่า นักเรียนต้องมีความรู้ เพราะนั้นนักเรียนปฏิเสธไม่ได้ ต้องอดทนและขยันหมั่นเพียร คุณครูไม่ได้ให้อดทนไปทำนาหรือขยันทำนา แต่เด็กๆต้องอดทนในการเรียนหนังสือ เอาละ อันนี้พอได้ไหม มีใครไม่อดทนมั่ง ใครกำลังเขย่าดินสออยู่ ห้ามเขย่า เดี๋ยวดินสอไส้มันคลอนแล้วมันหัก เขียนแล้วมันจะหักใช่ไหม อันนี้ไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักใช้ จับไว้นิ่งๆ พร้อมที่จะเขียนนะ ดินสอไม่ได้มีไว้เขย่า นะ มีไว้เขียนนะคะ อ้าว ต่อไป อันที่สองอ่ามีน้ำใจต่อกัน รู้จักแบ่งปันและให้ความร่วมมือในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ห้องนี้มีคนมีน้ำใจไหม ชอบให้ของเพื่อน ที่บ้านมีเยอะก็เอามาแจกเพื่อน เห็นเพื่อนหิว เห็นเพื่อนไม่มีดินสอ ก็ให้ยืม ใช่ไหมคะใช่ไหมลักษิตา ใช่ไหม เอออันนี้คนมีน้ำใจรู้จักแบ่งปัน แล้วเวลาทำอะไรก็ร่วมมือกัน ทีนี้ผลที่ได้ตามมาคืออะไร เออวันใดวันหนึ่งเราเกิดขาดแคลนขึ้นมาเราหิววันนี้ลืมเอาสตางค์มาเพื่อนที่เราเคยให้ เห็นเราทำไม ยืนตาแห้งเลยปากทำไมเลยปากแห้งเลยไม่มีไอศกรีมเข้าปากโอ้เราแบ่งให้ครึ่งอัน เห็นไหมเราเคยมีน้ำใจต่อกันใช่หรือเปล่า นะอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเด็กๆต้องฝึกนะมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันและให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงาน ฝึกได้ไหมคะ อืม ได้นะได้ หรือว่าคนที่เราให้ไปไม่เคยให้อะไรเราเลย นะต้องฝึกฝนต้องฝึกฝนรู้จักการให้รู้จักการรับคนไหนที่เขาให้มาบ่อยๆก็ตอบแทนคืนเขาบ้าง นะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมีน้ำใจเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันเพราะว่าในบางส่วนเนี่ยเราต้องอาศัยกันนะคะเอาต่อไป ต่อไปข้อที่สาม โอ้เยอะมากเลยมีวินัยในตนเองรู้จักวินัยไหม กฎข้อบังคับระเบียบของตนเองเนี่ยเคยตั้งไว้บ้างไหม หนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ สองจะไม่พูดโกหก เออจะเข้านอนแต่หัวค่ำ ไม่ดูละครอะไรอย่างเงี้ยมีวินัยในตนเองดูข่าวจบพอมีละครตอนที่หนึ่งเข้านอนทันทีเลย นะอันนี้คนมีวินัยในตัวเองหรือกลับไปถึงบ้านต้องทำการบ้านก่อนให้เรียบร้อยก่อนถึงจะไปเล่นได้อันเนี้ยแล้วก็ทำอย่างนั้นจริงๆอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนมีวินัยในตนเอง นะทำในสิ่งที่ที่เป็นประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอันที่สองก็คือประหยัดอดออมรู้จักประหยัดแล้วใช่ไหม ประหยัดอดออมละเลิก ละเลิกของบางอย่างมันเลิกไม่ได้ มันต้องค่อยๆค่อยๆเลิกค่อยๆละทีละน้อยละน้อย ในสิ่งที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่นเล่นเกมเล่นวันละกี่ชั่วโมง ตอนนี้เลิกไม่ได้มันจะดาวดิ้นเขาเรียกมันจะขาดใจตาย ถ้าเลิกทันทีมันจะขาดใจตายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เลิกเล่นเกมแล้วตายมีไหมไม่มีแล้วนะ พยายามเคยเล่นอยู่สามชั่วโมงก็ให้เหลือสองชั่วโมง อีกสัปดาห์หนึ่งลดลงลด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 ลงไปเหลือหนึ่งชั่วโมง เอ๊ไม่เห็นมีในข้อสอบเลยเลิกเล่นอ่านหนังสือดีกว่า อย่างนั้นแสดงว่าไม่มีวินัยในตนเองไม่ยอมตัดอกตัดใจละเลิกในสิ่งที่ไม่จำเป็น นะ นั่นแหละ อ้าวต่อไปข้อที่ ข้อที่สี่ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นรู้จักวางแผนครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เด็กๆทำได้ไหมสร้างครอบครัวที่อบอุ่น ได้ไม่ได้ ไหนใครคิดว่าสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ เป็นเด็กเนี่ยนะทำได้ไหม ง่ายมาก เราไม่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่เราเป็นอะไร เราเป็นลูกเราเป็นเด็กครอบครัวที่อบอุ่นเป็นยังไง ในฐานะที่เป็นเด็ก ง่ายนิดเดียวเชื่อฟังพ่อแม่ใช่แล้วไม่ดื้อตั้งใจเรียน แค่ไม่ดื้อเชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนพ่อแม่ก็ยิ้มแก้มบานไป อะไรเขาเรียกอะไร เออยิ้มปากไปถึงหูเลย ใช่ป่ะ เพราะนั้นทำได้ไหมอย่างนี้ครอบครัวมีความสุขไหมมีลูกเป็นลูกที่น่ารักครอบครัวก็จะอบอุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะหันมาหาเรามากยิ่งขึ้นเอ้าต่อไป ข้อที่ห้า อ้าวไม่ทันเลยคะ ตายแล้ว เอากลับไปใหม่กลับไปใหม่อ่ะ ครูไม่ได้ให้เด็กๆไปมีครอบครัวใหม่แล้วไปสร้างครอบครัวใหม่นะไม่ได้ให้ไปหาพ่อแม่ใหม่นะ เออพ่อแม่ยังเป็นคนเดิมอยู่แต่เรารู้จักปฏิบัติตัวให้เป็นลูกที่ดี พ่อแม่ก็จะมีความสุขครอบครัวก็มีความสุขถ้าเราเป็นเด็กดี อ้าวต่อไปไปได้หรือยัง อ้าวไปได้แล้วนะ เรียบร้อยไหมคะ เออ หัวใจจะวายแล้วเขียนเยอะๆต่อไป มีความเข้าใจผู้อื่นที่แตกต่างจากตน และพร้อมจะยอมรับ มีความเข้าใจผู้อื่นที่แตกต่างจากตนและพร้อมที่จะยอมรับ เออเวลาเรามาโรงเรียนเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยเราอยู่ครอบครัวเดียวเราอยู่คนเดียวเป็นลูกใช่ไหม ทำอะไรเราก็เป็นตัวของเราเองแต่พอมาถึงโรงเรียน โอ้โห ลูกใครก็ไม่รู้เพื่อนเราเนี่ย เยอะแยะมากมาย แต่เรามีเพื่อนไหม มีเราอยู่กับเพื่อนได้ไหม แสดงว่าข้อนี้เราผ่านแล้ว ใครที่ชอบโดดเดี่ยวเพื่อนไม่ดีไปหมดเข้ากับเพื่อนไม่ได้คนนั้นแสดงว่า ไม่ได้ข้อนี้ นะมาโรงเรียนต้องมาฝึกฝนข้อนี้มีความเข้าใจผู้อื่นที่แตกต่างจากตนและพร้อมที่จะยอมรับ ไหนใครไม่เหมือนคนอื่นบ้าง ใครอยู่โดดเดี่ยวคนเดียว วันๆไม่พูดกับใครเลย งานก็ไม่ทำกับเพื่อนมีไหม เล่นก็ไม่เล่นกับเพื่อนมีไหม อ่าไม่มีอันนี้คือการปรับตัวอยู่ร่วมกันกับเพื่อน ต่อไปเอาข้อสุดท้ายละข้อสุดท้าย เป็นคนไทยสำคัญมาก เอาภูมิใจในความเป็นไทย เอาเอาแค่บรรทัดบนพอ ภูมิถ้าเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็กรุณาเขียนให้หมด ภูมิใจในความเป็นไทยภูมิปัญญาไทย ฝั่งโน้นได้ยินหรือเปล่า ภูมิใจในความเป็นไทยภูมิปัญญาไทยนักเรียนภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ไหนใครรู้สึกไม่ดีบ้างในการเป็นคนไทย โอ้ไม่อยากอยู่เลยเมืองไทยไม่ดีเลยผู้คนไม่น่ารักอย่างนี้มีไหม ผู้อยู่เมืองไทยไม่สบายเลยไปอยู่ต่างประเทศดีกว่ามีไหม โอ้ถ้าคิดแบบนี้ไม่ได้นะ เราเป็นคนไทยต้องภูมิใจในความเป็นไทยภูมิปัญญาไทยนักเรียนจะภูมิใจตอนไหน อะไรเราจะเออบอกว่าตอนเราไปเที่ยวภูมิใจตอนไหน เราเรียนวิชาอะไรนะประวัติศาสตร์เรียนหรือเปล่า ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องย้อนอดีตใช่ไหม เออคนในอดีตเขาทำอะไรไว้เราบ้าง ยิ่งใหญ่อลังการนะ เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องภูมิใจในความเป็นคนไทยในความ เป็นคนไทยใช้ของไทยกินของไทย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอ้าวเรียบร้อยเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติแค่คุณครูให้เด็กๆไปกี่ข้อ หกข้อไหนใครทำได้หกข้อยกมือ ใครทำได้หกข้ออ่าเอามือลงไหนใครทำได้ห้าข้อ เอาละมีอยู่คนหนึ่งทำได้ห้าข้อก็ยังดีนะก็ยังดีเก่งแล้วเอาล่ะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงให้เด็กๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้วันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ